กับงานแฟนมิทติ้งนะคะ นักแสดงจากซีรีส์
ครับ
Make It Right รักออกวิ่ง
ออกเดินพอ
ไอ้มุกไงขำบ้า
<laughs>
แม้จะลาจอช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี ไปนานกว่า สอง เดือนแล้วนะคะ แต่กระแสความแรงของเหล่านักแสดงจากซีรีส์ Make It Right รักออกเดินก็ยังไม่จางหายไปไหนค่ะ บอกเลยว่าแฟนๆ ยังเหนียวแน่นหนึบเหมือนเดิม การันตีได้จากงานคอนเสิร์ต FANFIC M I R Mini Series Concert พี่แต่งพี่ร้องน้องเล่น ที่เหล่าแฟนคลับตบเท้ามากรี๊ดกันเพียบ โดยเฉพาะช็อตเด็ดของสองคู่จิ้นสุดฟินอย่างบูมพีคและโอมเต้ย ที่ทั้งกอดทั้งหอม จนแฟนๆฟินเฟอร์ แถมพวกเขายังโชว์เสียงร้องให้สาววายได้เคลิ้มกันอีกด้วยละค่ะ สำหรับแฟนๆซีรีส์ Make It Right รักออกเดิน เตรียมตัวกันให้พร้อมนะคะ เพราะว่าทั้งสี่หนุ่มนักแสดงนำอย่างบูมพีคโอมและเต้ย เขาแย้มข่าวดีให้ได้จี๊ดใจกัน เพราะว่าช่วงปลายปีนี้จะมีผลงานใหม่ Make It Right The Movie ให้แฟนๆ ได้จิ้นกันต่อเนื่อง ส่วนซีรีส์ Make It Right รักออกเดินซีซั่นสองนั้นอดใจรออีกนิด ได้จิกหมอนฟินกันต้นปีหน้าแน่นอนค่ะ